สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานสภาพงามๆ1ใน100ครับ 69,000 บาทนะครับใครหารถใช้งานห้ามพลาดนะครับคันนี้สวยมากๆครับกับ Honda City Type C นะครับปี 2000 รถสภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับเครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับคันนี้สวยเดิมมือเดียวป้ายแดงดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดเลยครับเป็นรถคุณหมอนะครับสีสวยเต็มลำนะครับคันนี้สีสวยขัดเคลือบมาให้เรียบร้อยสีสวยเรียกว่าใครสนใจนะครับคุ้มมากๆนะครับคันนี้สภาพดีราคา 69,000 บาทนะครับคัดสวยเช็คสวยมาฝากสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นครับ รถสวยมากๆนะครับภายในก็ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานแล้วก็ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับภายในสะอาดสวยมากๆนะครับราคาสภาพแบบนี้สุดคุ้มเลยครับ 69,000 บาทนะครับประวัติชัดรถสวยเน้นใช้งานทนทานดูแลง่ายใช้ได้ยาวๆนะครับเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้เลยนะครับกับ 69,000 บาทนะครับคุ้มไม่คุ้มสมาชิกพิจารณานะครับส่วนสภาพรถเราคัดและเช็คมาเรียบร้อยภายในสวยกระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานใช้งานได้ครบซ้ายขวาปรับไฟฟ้ามาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับรถสวยสภาพดีก็มีประกันชั้น2อยู่ด้วยนะครับและที่สำคัญยางก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับปี 2023 รถสวยสภาพเดิมโรงงานก็ว่าได้สีสวยเต็มภายในก็สวยสะอาดนี่นะครับไม่ใหญ่ไม่โตเน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ทั่วไทยแน่นอนครับน้ำมันล้วนไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเข้าศูนย์ดูแลดีนะครับรถคุณหมอใช้งานนะครับรถสภาพสมบูรณ์นะครับอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพโทรเจรจาสอบถามไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับรถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับสวยมากๆสุดคุ้มเลยครับกับราคานะครับ 69,000 บาทนะครับบอกเลยว่าคุ้มขับเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ทั่วไทยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะผ้าดีๆดูแลมาให้เรียบร้อยนะครับเก็บงานเช็คทุกระบบแล้วครับน้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆสภาพนี้ราคานี้พิจารณาจับจองดูได้ครับถูกใจหรือไม่ใช่หรือเปล่าสมาชิกพิจารณา รถสวยพร้อมใช้นะครับเอกสารครบถูกต้องนะครับใครสนใจหาใช้งานขับได้ทั่วไทยนะครับไม่เคยติดแก๊สแล้วก็ไม่มีชนหนักตัดต่อรถสวยสภาพดีมากๆนะครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับนี่เลยครับหน้าเดิมท้ายเดิมครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับเอกสารครบการันตีการโอนนะครับรับประกันการโอนโอนได้สบายใจแน่นอนนะครับรถสวยมากๆนะครับสีเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับงามๆเลยครับคุ้มนะครับราคาสภาพหาแบบนี้ไม่ค่อยจะเจอนะครับราคาถูกกว่านี้ก็มีแต่ไม่ใช่สภาพนี้นะครับก็เลือกว่าจะซื้อไปซ่อมหรือจะซื้อไปใช้งานนะครับรถสวยมากๆนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยครับ